เผยโฉมนางเอกตัวท็อปช่อง7ขึ้นแท่นเจ้าแม่ละครเย็น แจ้งเกิดในละครพื้นบ้านทางช่อง7ทำให้มีแฟนคลับคอยติดตามและให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นสำหรับนักแสดงสาวหน้าหวานอย่างชิงชิง คริษฐา กลายเป็นเพชรเม็ดงามของวิกหมอชิต ซึ่งมีผลงานอย่างต่อเนื่อง อย่างที่เพิ่งลาจอไปก็เรื่องเจ้าสาวจำเลย ซึ่งนอกจากจะเป็นนางรองในละครหลังข่าวแล้ว ชิงชิงยังยึดตำแหน่งเป็นนางเอกในละครตอนเย็นอีกด้วยค่ะ อย่างละครเรื่องล่าสุดของชิงชิงอย่างเรื่อง คุ้งเสน่หา ที่ตอนนี้ปิดกล้องเตรียมพร้อมออนแอร์แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ละครเย็นที่ทางช่อง7พร้อมปั้นให้ไกลแล้วค่ะ โดยสำหรับชิงชิงเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดเรไอดอล 2014 ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากนั้นได้มีโอกาสไปแคสติ้งที่บริษัทสามเสียน ซึ่งได้แสดงละครพื้นบ้านเรื่องแรกคือแก้วหน้าม้า ก่อนที่ต่อมาจะเล่นละครเรื่องสี่ยอดกุมาร เทพสามฤดูเป็นต้น